มาครับ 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 สวัสดีครับ เอาอา มาครับ วันนี้มาเยียะยำหน่อ ก้าได้ยินจื้อก็สีท่าเจ็บหัวเข่าละ <laughs> เนื่องจากเพจเอาหยังมากิ๋นแลงโดนบล็อกโพสต์คลิปบ่ได้ ผมเลยต้องมานั่งฉลองความเสียใจ ด้วยการเปิดเพจใหม่มะแหล่งเลยครับ เพจมาครับ มาครับ มาครับ เอฟ ซี เอาหยังมากิ๋นแลงฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาครับ ก่อนอื่นเราจะทำการฉีกหน่อไม้ บ้านผมฮ้องว่ายักหน่อไม้ เซาะไม้แหลมๆ หรือว่าจะเป็นส้อม หรือว่าจะเป็นไม้จิ้มเขี้ยวจิ้มฟัน เอาตี้มันยังบ่ได้ใจ๊นะครับ เดี๋ยวมันจะหนัวล้ำไป <laughs> นี่ครับผม ฉีกไว้เป็นเส้นๆอย่างอี้เนาะ ก้อยๆฉีกไปครับ เดี๋ยวมันจะทิ่มจะตำมือเนาะ ระหว่างที่ฉีกหน่อไม้ คนใดที่เป็นสหายข้าบ่เข้าพรรษา ยกไปตวย เยียะไปตวยสักครู่สองกู้ก็จัดครึนะครับนี่กรูดฉีกหน่อไม้เป็นเส้นเป็นฝอยเสร็จแล้วก็เอาพักไว้ก่อนอย่างอี้นะครับ นี่ครับผม หน่อไม้ที่เฮายักหรือว่าฉีกไว้เนาะครับ ดำแจ๊ะแมะหั่นบ่ใจ้มินใจ้ทานเนอะ น้ำปูของดีบ้านเฮาครับ ยำหน่อจะลำต้องใส่น้ำปูเนาะครับ อันนี้ก็ขาดบ่ได้นะ ยำหน่อต้องใส่เนาะ ใบก้อมก้อแล้วก็ใบขิงครับ ใบก้อมก้อก็คล้ายๆกับใบแมงลักนั่นนะครับ ผมก็จะเอาใบก้อมก้อมาซอยทาไว้ก่อนเนอะ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานพักไว้ก่อนเลยครับ เอาเอาวันนี้มีดเขียงหม้อไหตะไลปาก อย่ามาอันน้อยแหน่เดี๋ยวต้องมีเอาอาหันคนคอมเมนต์เข้ามาถามแน่นอนครับ ผมเนี่ยตามงบยุคนี้วัตถุดิบเข้าของมันแปงเนี่ยน้อยเดียวปอ <laughs> อิ้วพอกะขนาดใบขิงยังหดเหลือหมดอี้เอ้าใบขิงก็เอามาซอยเตรียมไว้เหมือนกันเนอะครับ สายเขียวว่าคุ้นๆก็ฮา <laughs> เหมือนซอยใบชากันเลยนี่ เกียชูรสพริกหนุ่มพริกแดผมก็เอาไปเผาไฟจีไฟมาเรียบร้อยครับ หอมขาวหอมเตียมราคาบ่ปอแง้ม ใส่ลงไปตามใจปรารถนาเลยครับกำนี่ก็ยกคกมากระทบกับสากตำปกปกปักปักคือดังไปสามบานแปดบานพุ่นเนอะ งานถนัดของเอาเอาหลายคนนะครับนี่ <laughs> ตำเครื่องหยาบๆประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็ถึงคิวพระเอกของเฮา ต่างอีสานมีปลาแดก ภาคใต้มีเคย ภาคกลางมีกะปิ ส่วนอันนี้ของดีคนเมืองเฮา น้ำปู น้ำปูสีดำๆใส่ส้มตำอร่อยน่าดู หน่อไม้น้ำพริกน้ำปูอร่อยน่าดูน้ำปูนี่เอ่ย ตำปอตำ ตำส่วนผสมให้มันเข้ากันเลยครับ อย่างอีฮ้องว่าน้ำพริกน้ำปูเอาไปกินกับหน่อได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เฮาเยียะยำหน่อก็เลยต้องเอาหน่อใส่ลงไปตำตัวครับ หน่อที่เฮาฉีกไว้ก็เอามาซอยลงไปเลยครับ ปาดโธ่ สามหน่อกินคนเดียว กินจนกัดปุ่นกันเนี่ย <laughs> ใบขิงกับใบก้อมก้อที่เฮาซอยไว้ก็เอาใส่ลงไปเลย ตำทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันแหมสักรอบ ตำเบาๆนะ เดี๋ยวมันจะแหลวครับ ว่าแล้วผมก็ใจปากคนดีกว่า ชัวร์ก่อนนะ แทมแทมมาครับ ตักใส่จาน เตรียมเอาไปจิ้มกันเลย โอ้วันนี้ผักกับหลากหลายครับ มีบักถั่วมีผักนอกนะครับเนาะไผมีบะลิดไม้เผา หรือว่าจะเป็นจิ้นทอดหมูทอดแคบหมูเอามากับไดเนอร์ผมมามีวางนี่งบหมด เป็นได้ครับ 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 น่ากินก็ มาครับ มาครับ มาครับยำหนอ จิ้มกำเดียวหู้เรื่อง เน็ตแต่